สวัสดีครับผม Mr. Flower ครับผม มี FC ถามมา อยากได้สูตร ดินผสม ในการปลูกต้นกล้าและปลูกต้นไม้ทุกชนิดที่ Mr. Flower ปลูกอยู่ ซึ่งมันสวยงาม Mr. Flower ก็ไม่ขัดข้องครับผมสูตรนี้ก็มันมีหลายๆสูตรมากเลยครับผมไปเลือกเอาใน Google ก็มีนู่นใส่นู่นใส่นี่ใส่ขุยมะพร้าวใส่ ส่วน Mr. Flower ก็จะมีหลักๆอยู่แค่แกลบ ขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวสับ อยู่ประมาณนี้แหละครับผม <laughs> แล้วก็ใส่วนเวียนวนเวียนไป มันแล้วแต่ต้นไม้แหละครับผม คือซื้อมาปั๊บเราจะปลูกด้วยอะไรก็แล้วแต่ให้มันร่วนซุย ระบายน้ำดีเป็นพอครับผมส่วนธาตุอาหารจะใส่เข้าไปเลย หรือว่าจะใส่ปุ๋ยเอานี่ก็ได้ทั้งนั้นเลยครับผมมันแล้วแต่ความถนัด ของแต่ละคน แล้วแต่ละพื้นที่มีอะไรบ้าง ถ้าเป็นแบบ บ้านๆเราแบบบ้านนอกๆหน่อยก็จะมีแกบวัสดุที่หาง่ายแล้วก็ พวก ดินหมักใบไม้หมัก ปุ๋ยอินทรีย์อะไรประมาณนี้ก็ปลูกได้ครับดอกไม้ แต่ Mr. Flower อยู่ในเมืองไม่ได้มีเวลามาหมักอะไรหรอกครับผม <laughs> ไม่มีพื้นที่ ก็ใช้แบบสูตรง่ายๆสบายๆส่วนใหญ่จะใช้ทรายกับขุยมะพร้าว แต่ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่พืชแต่ละชนิดนะครับผมบางทีรากใหญ่ต้นไม้ใหญ่เกิน50 เซนขึ้นไปเนี่ยก็จะมาใช้ขุยมะพร้าวกับทรายก็ได้อยู่ครับแต่ว่ามันแห้งไวรากเดินดีแต่แห้งไวรดน้ำบ่อย แต่ถ้าใช้สูตร แบบง่ายๆเนี่ย Mr. Flower ก็ใช้ปลูกต้นกล้า พวกต้นกล้าพวกอะไรนี่สบายๆเลยครับรากเดินดีสะดวกเบา <laughs> เดี๋ยว Mr. Flower ผสมให้ดูครับผมเอาสูตรแรกก่อนเลยครับสูตรเมื่อซื้อต้นกล้ามา Mr. Flower จัดมาเยอะเลย ต้นกล้าเยอะแยะมากมายช่วงนี้ต้นกล้า ออกมาเยอะมากเลยครับจะเข้าฤดูหนาว <laughs> ปลูกเข้าไป มีแต่ไม้สวยๆทั้งนั้นในดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยเข้าไปใน Lazada นะครับผม พิมพ์ค้นหาคำว่าต้นกล้าดอกไม้จะมีมาเยอะมากเลยโดยเฉพาะของคุณ ใบเฟิร์นฟาร์มเนี่ยครับผมอุ้ยรากเลิกสะดวก ดูต้นกล้าตอนนี้แข็งแรงรากเยอะมากเลยไม่ได้เชียร์ไม่ได้ตังเขาหรอกครับผมแต่แนะนำ Mr. Flower ซื้อจากเขาบ่อย ไม่ว่าต้นกล้า ถุงมือจิ้งจอกพวกอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายสวยๆงามๆนะฮะมาใน 2-3 เดือนนี้จะมีดอกไม้เยอะมากเลย <laughs> Mr. Flower ก็ได้ต้นกล้ามา วันนี้ได้ต้นกล้าของ น้องใบเฟิร์นมาจาก Lazada นะครับผมพิมพ์ค้นหานะครับผมว่าต้นกล้าดอกไม้ เป็นต้นกล้า ซึ่ง Mr. Flower หลงไหลมากเพราะอยู่ทนทาน เป็นต้นกล้า พวกผีเสื้อเนี่ยครับผมดูผีเสื้อโอ้โหเวลาตัดแต่งแล้วดอกดกจริงๆครับผม นี่ก็ ชอบสีแดงนี่ก็อีกสีหนึ่งครับผีเสื้อตระกูลมีสวิตวิลเลียมมีนู่นมีนี่โอ้หลายสายพันธุ์ อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ดอกเล็กอะครับผม ก็น่ารักน่ารักอะครับผมยังไม่แตกพุ่มเต็ม ดอกเล็กๆสวยฮะ ไปเจอที่ตลาดได้มา2ต้นนะครับผม <laughs> ตระกูลสวิสวิลเลียมหรือตระกูลผีเสื้อเลยครับผม ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นแพงพวย แล้วก็มี โป๊ยเซียนมี บานชื่นหนู มีอะไรที่โชว์ไปแล้วหรอครับผม โอเคเราจะปลูกต้นกล้ากัน สูตรนี้ก็ใช้ ปลูกไม้ใหญ่ได้ครับผมเบา ปลูกแพงพวยนี่ก็ สวยงามครับ มีสูตรนี้สูตรเดียว <laughs> ซึ่งรากไม่ค่อยใหญ่และต้องการระบายน้ำดีร่วนซุยอะครับผม งั้นถ้าเอาดินถุง20 บาทเลยบางคนไปซื้อต้นไม้มาปลูกแล้วจะใช้ถุง20 บาทหรือว่าดินใบก้ามปูไม่ได้ครับผมแน่น พอแน่นไปครับรากมาเดินตาย <laughs> พวกนี้จะใช้ ส่วนใหญ่ใช้ขุยมะพร้าวกับทรายอันนี้แกบเก่ากับขุยมะพร้าวนะครับผมเดี๋ยวมิสเตอร์ฟาร์โชว์ให้ดู วัสดุเนี่ยปลูกไม่ว่าต้นกล้าเอาเรื่องต้นกล้านะครับผมก็จะมีแกบเก่าช่วงนี้แกบเก่ามากครับผม7-8 เดือนแล้วเขายังไม่เกี่ยวข้าว ถ้าแกบใหม่มาข้าวจะขึ้นแล้วก็ไม่นิ่มเหมือนกับแกบเก่าครับผม หาซื้อได้ตามร้านขายทั่วไปใน Lazada ก็มีขายครับผม แล้วก็มีขุยมะพร้าวอัดก้อน ถ้าขุยมะพร้าวอย่างดีเนี่ยเวลาชุ่มน้ำแล้วบีบน้ำมันจะใสปิ้งเนี่ยครับผม นั่นแหละคือเขาล้างมาแล้วถ้าบีบออกมาแล้วอะ เป็นเหลืองๆอยู่ <laughs> แสดงว่ายังไม่ล้างเอามาปลูกต้นไม้ใบเหลืองครับผม ผสมเลยครับผมก็อัตราเท่ากันนะครับ1 ต่อ 1ทรายเอาขุยมะพร้าว คือ ความบางความเบาของ แกบเก่าเนี่ยครับจะทำให้ต้นไม้ มีอากาศหมุนเวียนในดินนะครับผม ไหลสะดวก แล้วก็ไม่ชื้นเกินไปถ้าขุยมะพร้าวกับทรายอย่างเดียวเนี่ยปลูกต้นกล้าบางที มันอมน้ำมากครับอมน้ำมากก็ทำให้ใบเหลืองการเจริญเติบโตไม่ดีครับผมก็ต้องมาอัดแอปเอาใส่เราไม่มีเพอร์ไลท์ถ้าใส่เพอร์ไลท์เนี่ยมันกระสอบละ700แพงครับ <laughs> ใช้แกบที่แหละ เบาดิ นุ่ม รดน้ำ วันละครั้งก็พอครับผม แล้วก็มิสเตอร์ฟาเวอร์จะเติมลูกเล่นเข้าไปด้วย ใบก้ามปูที่บดละเอียดมาล่ะครับผมเพื่อให้มีไนโตรเจน สำรองไว้ก่อน ปุ๋ยเขาว่ากัน ถ้าสูตรนี้เข้าไปก็มีไนโตรเจนละก็ขาดฟอสฟอรัสโพแทสเซียม แล้วก็ไปใส่ปุ๋ยเอาครับผม นี่ได้แล้วครับผม เป็น สูตรพิเศษมีไนโตรเจนที่สูงมากเลยครับใบก้ามปูเป็นเม็ดเม็ดเป็นที่บดมาแล้วล่ะครับผม แล้วมิสเตอร์ฟาวก็จะใส่ เพื่อปรับสภาพดินเข้าไปอีกด้วยโดโลไมต์หรือปูนขาวก็ได้ครับผมแต่โดโลไมต์จะดีกว่าโดโลไมต์จะมีแคลเซียมมีแมกนีเซียมเนี่ย โอเคได้3ตัวแล้วครับผม สำคัญมากนะครับแคลเซียม สร้าง เนื้อเยื่อบนลำต้นแล้วก็ แข็งแรงครับผมถ้าขาดแมกนีเซียมไปนี่ต้นจะอ่อนแอ ลำต้นไม่แข็งแรงแล้วก็แมกนีเซียมสร้างคลอโรฟิลอะไรประมาณนั้นแหละครับผม <laughs> ซึ่งวิทยาการ แต่ได้3ตัวแล้ว4ตัวแล้วก็ไปใส่ปุ๋ยเอาพวก25 7 7อะไรประมาณนี้ก็จะได้ไนโตรเจนเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ปลูก ส่วนนี้ก็ปลูกได้ นี่ฮะนี่มิสเตอร์ฟาร์ก็ใช้อยู่ สูตรนี้แหละครับผม แล้วแต่ความบางเบาความหนาถ้าต้นไม้รากใหญ่ก็ ผสมแกลบน้อยหน่อยครับผมเน้นขุยมะพร้าวมากหน่อยทรายเพิ่มด้วยก็ได้ แต่ถ้ารากมันเบา อย่างน้อยไม่ต้องการความอมน้ำมากก็ใส่แกลบมากหน่อยครับอัตราส่วนแล้วแต่ความเหมาะสมของเราครับลองปลูกดู แต่สูตรนี้ใช้1 ต่อ 1ไปเลยครับผม มา ปลูกดอกไม้นี่ง่ายมากเลยยิ่งต้นกล้ามาต้นกล้า โอ้สวิตวิลเลียมหรือว่าผีเสื้อ มีหลายสายพันธุ์หรอครับผมชอบแล้วมันอยู่ทนมากเลยครับผม ต้นหนึ่งก็ขายอยู่7 บาท <laughs> ดูสมบูรณ์ต้นใหญ่มากเลยครับผม แค่นี้ฮะเจาะโล วางลงไป นี่ฮะ ที่เหลือก็รดน้ำอย่างเดียว รดน้ำจนกว่า ต้นจะฟื้นตัว 2-3 วันนะครับผมแล้วก็เริ่มใส่ปุ๋ย จะเป็น ช่วงนี้ก็ใส่15 15 ไอ้15 0 0 0 ก็ได้ครับผม เพื่อสร้างแคลเซียมก่อนแคลเซียมไนเตรตเพื่อสร้างให้ลำต้นแข็งแรงก่อน หรือเราก็เปลี่ยนไปใช้25 7 7 นี่ก็ได้ครับผม พอต้นใหญ่ขึ้นสักพักหนึ่งก็เปลี่ยนไปใช้15 15 15แหละครับผม ง่ายๆได้ต้นหนึ่ง ก็อยู่แค่นี้นะครับปลูกไม่หมด <laughs> เดี๋ยวมิสเตอร์ฟาร์เมอร์ปลูกอีกทีหนึ่งคลิปมันจะยาว ก็สูตรนี้ก็ ใช้เลยครับผม เป็นการประหยัด ต้นทุนได้ดีมากแกบถุงนึงก็80แต่ถ้าซื้ออาซาด้า80 บาทค่าขนส่ง160 <laughs> ค่าขนส่งแพงกว่าแกบอีก ก็แนะนำให้ซื้อตามบ้านนะล่ะครับผม โอเคมีอะไรคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้ครับผมลงช่องคอมเมนต์สอบถามมาได้มิสเตอร์ฟาเวอร์ตอบตลอดขอบคุณมากครับที่รับชมมิสเตอร์ฟาเวอร์ครับ เก็บก่อน